นี่ ปินปินก็มาดูชุด Happy Meal นะคะ ม้าโพนี่ สวัสดีค่ะ วันนี้ปินปินก็มา กินแมคโดนัลด์ เรามากินแมคโดนัลด์ใช่ไหมคะ
นักเกีย ยังไม่ได้รีวิวค่ะลืมค่ะ
ลืมใช่ไหมโอเคเนี่ยแมคโดนัลด์นะคะ
มีอะไรมั่งวันนี้หนูเลือกชุดอะไรนะ
มีเฟรนช์ฟรายเหมือนเดิม
เลือกชุดอะไร
ได้ของเล่นมาด้วย
Happy Meal ไหนพูดสิ Happy Meal
เลือกชุด Happy Meal เหรอคะ
แฮปปี้วิว
มันเป็นอะไรคะ
ครับ เป็นของเล่น
รูปอะไรที่หนูเลือกอ่ะ หนูเลือกอะไรอ่ะ
เบคอน
ยูนิคอร์นม้าโพนี่ใช่ไหมคะ
สีอะไรอ่ะ
สีเหลืองปีนได้
สีเหลือง
ค่ะ
ผมเป็นสีชมพูปีนได้ มันเป็นรูปดอกไม้ มาประกอบกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราแกะกันเลยไหม
แกะกันเลย
ชุด Happy Meal ก็มี
แกะไม่ได้
เฟรนช์ฟรายมีนักเก็ตมีน้ำนะคะ โอเค
แกะไม่ได้อ่ะ
ซอส
แกะไม่ได้
เดี๋ยวป้าแกะให้นะคะ
โอเคมาค่ะ
ปินก็เทแล้ว ชุด Happy Meal โหมีของเล่นเล่นด้วย นั้นน่าจะเป็นฐานใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวป้าประกอบให้นะคะ ดูนี้ว่าเป็นยังไง
มันหมุนได้ด้วย
นี่ ม้าโพนี่ยูนิคอร์นสีเหลืองป้าไม่รู้จักชื่อ
มันหมุนได้ด้วย
โอเค เดี๋ยวป้าประกอบให้ค่ะ ก็รอม้ายูนิคอร์นมาเสียบที่ฐานนะคะ จริงๆกำลังจับ
กลับเข้าคอกใช่ไหมมายูนิคอร์นกลับเข้าคอกเหรอ
เข้าคอก นี่
กลับเข้าคอกแล้วว้าว เสียบยังไงเสียบยังไงเสียบได้ปะ
ต้องเสียบอยู่เดี๋ยวป้าเสียบให้ค่ะ นี่สวยงาม อือฮึ เป็นชุด Happy Meal ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
คนปินปินอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ได้ของเล่นกลับบ้านนะคะ โอเค
ใช่
เดี๋ยวเราก็ทานกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็กลับบ้านแล้วนะคะ โอเคปิน
ใช่ค่ะ
bye bye เพื่อนๆหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย
bye bye
อืม